ผมไม่อยู่แล้วบริษัทแบบนี้ใครจะอยู่ก็อยู่เถอะใช้งานผมอย่างหนักผมลาออกครับ
คุณสมเนเอกสารที่ผมสั่งไปได้หรือยัง
โอ้ครับครับหัวหน้าได้ได้
ผมต้องการตอนนี้นะ
ตอนนี้เหรอครับ ครับได้เดี๋ยวนี้ โอ้โอ้เอกสารเอกสาร โอ้ นี่เราก็ทำงานมายี่สิบสองปีแล้ว เมื่อไหร่จะได้เป็นพนักงานประจำกับเขาสักทีเป็นได้แค่เด็กฝึกงานมาตลอด
ภายในสิบห้าวินาทีด้วยล่ะ
ได้ครับ โอ้ ยังไงนะโอ้ยโอ้ยเอาอีกสิบห้าวินาทีแล้วครับโอ้ได้ครับหัวหน้า
ดูพนักงานคนนั้นสิแกโอ้ฉันเห็นแล้วล่ะอุ้ยเขาทำงานหนักเนาะได้ข่าวว่าทำงานมาตั้งยี่สิบสองปียังไม่ได้เป็นพนักงานประจำเลยว้ายสงสัยหัวหน้าจะเกลียดเขาแน่ๆเลยอุ้ยโดนแกล้ง
เขาพบเขาพบเขาพบ สวัสดีครับหัวหน้า คือผมเอาเอกสารที่หัวหน้าสั่งทำเมื่อสิบห้าวินาทีที่แล้วมาส่งครับผมอยากถามว่าผมเนี่ยอยากจะลาไปเอ่อเยี่ยมญาติสักสองชั่วโมงได้ไหมครับเพราะว่าผมเนี่ยก็เป็นเด็กฝึกงานมายี่สิบสองปีแล้วพนักงานประจำก็ยังไม่ได้เป็นแต่ผมไม่เคยได้หยุดวันเสาร์อาทิตย์หรือหยุดวันไหนเลยครับผมอยากจะขออนุญาต ไปลาพักร้อนหน่อยครับนี่ครับงานครับ เด็กสมัยนี้นี่ไม่สู้งานเลยสมัยผมเนี่ยทำงานนะไม่มีหยุดไม่มีพักไม่มีลานี่อะไรทำงานมาแค่แป๊บเดียวจะมาขอลาแค่ใช้งานหนักแค่ยี่สิบสองปีแค่นี้ก็ไม่ทนซะแล้วจะมาขอลาหยุดไปที่บ้านโอ้โหผมนี่รับไม่ได้เลยนะครับแบบนี้เนี่ยคุณยังอยากจะทำงานที่นี่อยู่ต่อไหมเนี่ยแบบนี้มันไม่ยุติธรรมเลยนะครับหัวหน้าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยผมลาออก ในเมื่อหัวหน้าไม่เห็นค่าเรานะคะงั้นวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเปิดบริษัทเองกันเลยวู้ฮู้ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ soomnyvivii เย้ แล้ววันนี้นะคะพี่ปางมาพร้อมกับเกมที่จะทำให้พี่ปางเนี่ยกลายเป็นมหาเศรษฐีแบบสุดๆแล้วก็ไม่พึ่งหัวหน้าแล้วด้วยกับเกมนี้แหละทุกคน Self-Made Billionaire นั่นเองวู้ฮู้ มาค่ะพี่ปางจะมาเจอกับเลขาสาวสวยของพี่ปางก่อนนะคะอ่ะฉันจะไม่ยอมเป็นทาสของใครอีกแล้วตอนนี้เนี่ยฉันจะเป็นเจ้าคนนายคนนะจะบอกให้
คุณหัวหน้าคนใหม่พวกเราเนี่ยเชื่อใจคุณนะคะแล้วก็คิดว่าคุณเนี่ยจะพาให้บริษัทของเราเนี่ยไปในทางที่สว่างได้นะคะ
เชื่อใจผมได้เลยครับแม่เมืองใหญ่เนี่ยหลังจากที่เราออกมาจากบริษัทเล็กๆที่ใช้งานของเราเนี่ยนี่ก็เป็นปี สองพั นสามสิบ กว่าๆบริษัทของเราจะชื่อว่า Star Kiss นะคะทุกคนเพราะว่าเราเนี่ยจะเปล่งประกายดั่งแสงสว่างต้องบอกก่อนว่าเกมนี้นะคะเป็นเกมเกี่ยวกับการบริหารธุรกิจนะซึ่งเราเนี่ยจะรับบทเป็นตัวเอกในสงครามผู้ถือหุ้นอ่ะเราจะไปแข่งกับบริษัทเก่าของเราไงและในเกมนี้นะคะเราจะต้องขยายแผนกต่างๆของเราในบริษัทนะและก็ต้องบริหารไม่ให้บริษัทของเราเนี่ยขาดทุนเราต้องทำให้ได้กำไรนะทุกคนสำหรับเกมนี้นะคะทุกคนเขาเป็นเกมแบบ Pay to Earn นั่นเองค่ะเล่นเนี่ยไม่ได้เสียเปล่านะเพราะเราเนี่ยจะได้รับกลับไปแน่นอนค่ะวันนี้เนี่ยเราก็จะมาลองฝึกเทรดนะคะแบบการฝึก trading นะทั้งซื้อทั้งขายเลยนะทุกคนโดยราคาทั้งหมดอะเวลาในตลาดหุ้นของเราในเกมนี้นะมันจะขึ้นอยู่กับผู้เล่นด้วยทุกคนแล้วก็จะมีกราฟแสดงผลที่เหมือนกับของจริงเลยเหมือนในตลาดหุ้นจริงๆเลยเหมือนกับเป็นการฝึกไปในตัวอะไรแบบนี้และที่สำคัญนะทุกคนในเกมนี้เนี่ยเขาจะมีระบบข่าวสารนะคะเราจะต้องอิงราคาตามข่าวสารด้วยเออเราต้องอ่านข่าวด้วยนะเดี๋ยวเราจะไปเริ่มอ่านข่าวกันเดี๋ยวเราจะพาไปดูทีละนิดทีละหน่อยเลยนะจ๊ะเราไม่ต้องคิดเลยนะคะว่าจะเล่นยากนะเพราะว่าเกมนี้เนี่ยมีระบบการสอนตั้งแต่เริ่มเล่นนะคะไม่ยากเลยแล้วก็มี quest ที่ไม่ซับซ้อนนะเราก็สามารถเล่นได้แล้วก็ไม่เยอะมากเกินไปด้วยโอเค เรียบร้อยเวลาที่เราจะไปดูตลาดหุ้นเราก็ต้องกดมาตรงนี้อุ้ยมาแล้วครั้งแรกในการเข้าตลาดหุ้นของพี่ปางตอนนี้สินทรัพย์ของบริษัทเราอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน พี่ปางจะต้องเลือกก่อนนะคะว่าพี่ปางจะซื้อของนะอันไหนนะทุกคนมีบริษัทที่แบบค่อนข้างดีเลยอย่างเช่นซิมซุง คุ้น บิตคอยเนี่ยก็คุ้น Microsoft อืม Microsoft คุ้นบริษัทพวกนี้คุ้นมากแต่ไม่แน่ใจว่ารู้จักไหมนะคะเราลองซื้อบิตคอยดูหน่อยสิโหเขามีกราฟจริงๆด้วยนี่นะคือกราฟที่เขาบอกนะว่ามันจะมีกราฟจริงๆด้วยนะคะพี่ปางลองซื้อนะคะนี่เราสามารถไปดูที่ history ได้นะว่าเราทำอะไรไปนะพี่ปางซื้อไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่พี่ปางมีหนึ่งออเดอร์ก็คือซื้อไปหนึ่งอัน เรียบร้อยเราทำการซื้อขายแล้วซื้อขายนี่คือเราซื้อเข้านะแค่ซื้อเข้าก่อนแล้วเราก็รอเวลานะคะที่มันจะบวกขึ้นอีกหน่อยนี่เราจะมาดูตรงสีเขียวๆด้านล่างตรงนี้คือมันเล่นไม่ยากทุกคนเราก็อาจจะมีความท้าทายไงขายเลยตอนนี้พี่มีหนึ่ง ปึ๊บขายไป เรียบร้อยค่ะเราก็ได้เงินกลับมานะจากตอนแรกเนี่ยเราซื้อมาในราคา สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อย ใช่ไหมเราขายออกไปได้ในราคาสามร้อยห้าสิบ ก็กำไรกำไรอยู่แล้วกำไรเลิศๆแต่ว่าการที่เราเปิดบริษัทแบบนี้นะคะเราจะบริหารคนเดียวไม่ได้ใช่ไหมฉะนั้นเนี่ยเราจะไปสุ่มพนักงานกันค่ะทุกคนเราขอลองสักสิบครั้งนะทุกคนนะมาหนึ่งสองสาม rank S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  เอ้ยอยากได้ rank S เหรอจ้ารอสักครู่นะขอให้ได้ rank S ด้วยเธอสาธุเพียง มาแล้ว หุยได้มาตั้งสิบเอ็ดใบเปิดทีละอัน หุยเอ เฮ้ย เราได้มาเป็นตั๋วนะคะซึ่งตั๋วอันนี้เนี่ยเราจะต้องผสมนะเพื่อให้ได้เป็นอีกตัวหนึ่งนะทุกคนเฮ้ เทค X คุ้นคุ้นปะคุ้นคุ้นนะนี่นะคะก็จะเป็นส่วนของพนักงานของเรานะเราจะใส่ ซี อี โอ ลงไปนะอุ้ยอัปเกรดได้ปะยังอัพไม่ได้เพราะต้องมีสต็อกตัวเพิ่มอุ้ย level up ได้ ว้ายแรงมากพี่ level up ไปเลเวลสี่เลยเลเวลห้าไปเลยเลเวลหกไปเลย ไป เอาประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวเงินหมดเราก็จะยัดลงไปนะคะใครที่ยัดไม่เป็น <laughs> ใครที่ใส่น้องไม่ได้นะก็มีระบบ auto แบบนี้คลิกได้เลยตัวนี้เนี่ยพี่ปางว่าน่าจะเหมือนเป็นอีลอนมัสก์ป่ะเพราะว่าหน้าเขาคล้ายๆอยู่อืมพี่ว่าใช่สตีฟจ็อบแน่ๆเพราะเขามีคำว่า Apple แล้วเขาดูชุดเขาดีเขาเหมือนมากอะ่ะเขาเนี่ยจะเพิ่มผลผลิตโดยรวมของบริษัทในหนึ่งชั่วโมงนะเพิ่มรายรับอีกด้วยคือเขามี skill ติดตัวเฮ้ยมิสเตอร์ดิวพี่ว่าคนเนี้ยคุ้นๆเลยและตัวละครเนี่ยไม่ได้เพียงแค่จะเพิ่ม buff ให้เราได้นะทุกคนเขายังมีตัวละครอีกประเภทหนึ่งนะที่เรียกว่าเป็นคนดังนะคะเซเลบริตี้อะไรแบบเนี้ยตัวนี้เนี่ยจะได้รับจากกาชาใช่ไหม เขาเนี่ยจะสามารถคาดการณ์ข่าวสารของหุ้นเราได้เราก็จะแอบรู้อนาคตนิดๆหน่อยๆด้วยนะคะทุกคนถือว่าเป็นตัวที่ดีมากๆข่าวสารเนี่ยจะคล้ายๆกับโลกความจริงของเราเลยนะคะไม่ใช่แค่ในเกมอย่างเดียวนะเพราะว่าเขาจะมีเวลาที่ข่าวสารเนี่ยจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆให้เราด้วยนะทุกคนผมขอซื้อเบสล่าไว้ดีกว่าเบสล่าเนี่ยอัตราการเติบโตของเขาเนี่ยค่อนข้างดีเลยกราฟของเขาเนี่ยสวยงามอืมนี่เราสามารถเช็คได้เช็คได้อุ้ยเรากำลังตกเลยตอนนี้มาขอขอลองดูสักนิด โห พอเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยตอนนี้บริษัทสตาร์คิดของเราก็เริ่มพัฒนาไปไกลนะคะยิ่งใหญ่มากเลยพี่ปางก็คิดว่าจะเปลี่ยนชื่อบริษัทค่ะอุ้ยหนึ่งร้อยเองเปลี่ยนได้พี่ปางจะเปลี่ยนให้เหมือนชื่อของช่องพี่ปางเลยนะคะเป็นชื่อสุ่มนีวีวีเป็นสุ่มนีวายสามตัวก็ได้อะอันนี้นะคะเป็นบริษัทของพี่ปางตอนนี้โหก็พี่ปางก็เล่นอย่างตั้งใจเลยจริงๆตอนนี้ก็ได้เวลห้าสิบแล้วนะทุกคนและตอนนี้นะกิจกรรมที่สำคัญมากๆเลยก็คือ หนึ่งร้อย million Diamond Event นั่นเองค่ะทุกคนอีเวนต์นี้นะเขาเป็นอีเวนต์ที่แจกหนักแจกเต็มค่ะทุกคนก็ต้องบอกว่าพี่ปางเนี่ยเล่นถึงเวลห้าสิบเพราะอีเวนต์นี้เลยนะคะเพราะว่าผู้เล่นที่มีเลเวลของสำนักงานใหญ่หรือ Headquarter เนี่ยถึงเลเวลห้าสิบในช่วงเวลาหนึ่งนะคะก็จะได้รับเป็นหนึ่งร้อยล้านเพชรในเกมนะทุกคนจะแบ่งเท่าๆกันนะคะเขาจะมีกิจกรรมเนี่ยตารางประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวพี่ปางจะใส่ไว้ให้นะคะว่ามีกิจกรรมวันไหนวันไหนบ้างนะสิ้นสุดกิจกรรมเนี่ยก็คือวันที่ห้าเดือนห้านั่นเองค่ะต้องรีบหน่อยนะทุกคนเขาแจกเยอะมากนี่นะคะคือ Headquarter ของเราตอนนี้ก็เป็นบริษัทใหญ่แล้ว ฉันไม่หงอหรอก และกิจกรรมต่อไปนะคะที่พี่ปางเนี่ยก็อยากจะทำให้สำเร็จนะทุกคน นอกจากเราจะถึงเวล ห้าสิบ แล้วใช่ไหม และไปถึง max level ก็คือเลเวล เจ็ดสิบ นะคะ นี่ก็เข้ากับกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งของเราเลยนะทุกคนนั่นก็คือ Max Level Achievement Event นั่นเองค่ะ ผู้เล่นนะคะที่มีเลเวลของสำนักงานใหญ่หรือ Headquarter เนี่ยถึงเลเวล เจ็ดสิบ นะทุกคน ก็จะได้รับ เจ็ดสิบ ตั๋วกาชานะคะ เอาไว้สุ่มกันเพลินๆไปเลย บอกเลยนะทุกคนว่าตอนนี้เนี่ยเขามีอีเวนท์ที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะสำหรับเหล่าอินฟลูเอนเซอร์แบบเรานะคะ ใครที่อยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะสำหรับกิจกรรมนี้เลยค่ะ ten x Grow Wish นะคะ Influencer Collaboration Event นั่นเองค่ะ เป็นอีเวนท์ที่ให้อินฟลูเอนเซอร์นะคะสร้างบริษัทโดยใช้ชื่อของตัวเองเป็นชื่อช่อง นี่พี่ปางก็สร้างเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยเริ่มจากราคาจดทะเบียนนะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น เค อาร์ ดับเบิลยู ถ้ามูลค่าบริษัทของเรานะคะถึง หนึ่งแสน เค อาร์ ดับเบิลยู ก่อนหมด Pre-season ซึ่งถ้า M-Coin ของเราเนี่ยมูลค่าถึง สาม ล้าน เค อาร์ ดับเบิลยู นะ ก็จะถูกแจกจ่ายตามอัตราการถือหุ้นนะคะทุกคน ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาร่วมกิจกรรมกับพี่ปางเยอะๆนะ เดี๋ยวยังไงพี่ปางจะทิ้งรายละเอียดเอาไว้ใต้ล่างคลิปให้ละกันนะคะ จะได้ศึกษากันเพิ่มเติมได้ก็ยังมีอีกโหมดหนึ่งนะคะทุกคนนั่นก็คือโหมด Short Selling นั่นเองค่ะ ให้เรามาตรงหน้าของเรานะคะ ตรงนี้ My Trade เลย แล้วก็ไปตรงข้างบนขวาสุดนะ จะมีคำว่า Short Selling อยู่นั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าเป็นการซื้อขายระยะสั้นนั่นเองค่ะ เป็นการยืมหุ้นมาขายแล้วก็ซื้อคืนในภายหลังนะทุกคน เราก็จะมีทริคเล็กๆน้อยๆนะคะก็คือการขายเนี่ยเราก็จะขายเมื่อหุ้นราคาสูงนะคะ เราก็จะช้อนซื้อมาตอนที่ราคาต่ำนะคะ ยิ่งเราซื้อต่ำเท่าไหร่นะ เราก็จะได้ยิ่งกำไรสูงมากขึ้นนะคะ และที่สำคัญนะคะโหมดนี้เนี่ยเราจะต้องเลเวลถึง สามสิบ ก่อนนะ เราถึงจะเข้ามาเล่นได้นั่นเองค่ะทุกคน บอกเลยว่าโหมดนี้เนี่ยก็ท้าทายเหมือนกันแอบซื้อหน่อยซื้อหน่อย ซื้อไว้ก่อนเก็งไว้ และในเกมนี้นะคะทุกคนเขาเป็นแบบ พี ทู อี นั่นเองค่ะ หรือว่า Pay to Earn นะ เกมนี้นะเขาจะเป็นเกมของ มาเบก ที่ใช้ จี เอ็ม บี เอ็กซ์ นะคะ เป็นศูนย์กลางที่ไอเทมที่ได้รับในเกมนะคะ สามารถนำไปแลกเป็นโทเค็น จี เอ็ม บี เอ็กซ์ ได้นั่นเองค่ะ ใครที่อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมของ เอ็ม บี เอ็กซ์ Station นะคะ เดี๋ยวพี่ปางจะทิ้งลิงก์รายละเอียดเอาไว้นะ บอกเลยว่าน่าสนใจมากค่ะ เพราะเราเนี่ยเล่นแล้วก็ Pay to Earn นั่นเองค่ะทุกคน และเขาก็ยังมีเป็น Shable One Generation M Coin นะคะทุกคนจะบอกว่าสามารถนำไปแลกเป็น จี เอ็ม บี เอ็กซ์ นะได้ที่ เอ็ม บี เอ็กซ์ Station นั่นเองค่ะณตอนนี้นะคะอัตราแลกเปลี่ยนปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างสูงนะเพราะว่าเกมเนี่ยเพิ่งเริ่มแรกเลยเป็นช่วงแรกๆเลยนะคะหมายความว่าเนี่ยเราจะได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนเนี่ยสูงขึ้นนะคะตอนนี้คือเวลาที่จะเริ่มต้นค่ะ Now is the time to get in สามารถแปลง เอ็ม บี เอ็กซ์ Coin นะคะและถอนเป็นเงินสดผ่านการแลกเปลี่ยนที่ Exchange Sale นั่นเองค่ะเดี๋ยวดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ใต้ล่างคลิปของพี่ปางเลยนะบอกเลยว่าอันนี้เนี่ยถือว่าโอเคเลยนะคะทุกคนผู้ที่อยู่อันดับสูงสุดตอนนี้นะคะก็สามารถรับ M Coin ได้นะมูลค่าประมาณเจ็ดร้อยเหรียญประมาณนี้เลยนะคะทุกคนแต่ให้พี่ปางแนะนำเนี่ยพี่ปางมีทิปเล็กๆน้อยๆเรียกว่าเป็นทิปแบบ
ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์เลยนะ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยเขาเป็น Play to Earn ใช่ไหมคือหนึ่ง ไอ ดี ของเราเนี่ยก็สามารถสร้างตัวละครแยกได้ในหนึ่งเซิร์ฟเวอร์นะ ตอนนี้เขามีทั้งหมดห้าเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมพี่ปาน่ะอยู่ Asian สามนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปสร้างตัวละครอื่นๆ เพิ่มในแต่ละเซิร์ฟเวอร์ได้ด้วยเซิร์ฟเวอร์ Asian หนึ่งเนี่ยค่อนข้างที่จะมีการแข่งขันสูงนะ เราก็จะไปอยู่เซิร์ฟเวอร์อื่นก็ได้นะ เพราะว่าการแข่งขันเนี่ยจะต่ำกว่า อืม พี่ปางเนี่ยก็จะไปสร้างตัวละครไว้ตามเซิร์ฟเวอร์ต่างๆนะคะ ก็แล้ว up level นิดๆหน่อยๆนะ ก็จะได้รับรางวัลมาแบบนี้ก็โอเคอยู่นะทุกคน ถือว่าเป็นทิปเล็กๆ น้อยๆเลย ใครที่เห็นคลิปนี้เนี่ยก็ต้องรีบเข้ามาลองเล่นดูนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขายังมีการแข่งขันที่ต่ำอยู่ เล่นได้แน่นอน แอบกระซิบนะว่าอันดับหนึ่งเนี่ยสามารถรับ เอ็ม บี เอ็กซ์ มูลค่า หนึ่งพัน ดอลลาร์ได้ด้วยนะคะทุกคน อุ๊ย รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวพี่ปังทิ้งเอาไว้ให้ใครที่อยากศึกษาต่อ บอกเลยนะว่าน่าสนใจมาก โอ้ย ตอนนี้นี่คือที่ซื้อมาก็คือบวกยับยับนะคะ โอ้โหเจ็ดล้านเลยนะที่ซื้อไปอ่ะ อุ๊ย ขอแอบลองขายดีกว่า นี่แล้วก็มาที่ sell ใช่ไหม ขายไปสักครึ่งนึง นี่ ขายแล้วนะคะ ก็บวกขึ้นมาอีก เก้าพัน กว่า เอ้ย ไม่สิบวกไปเยอะอยู่ นี่ โห เราก็บวกไปเยอะอยู่นะทุกคนก็ไม่ใช่เล่นนะ เอาจริงๆนะ ตอนนี้เนี่ยพี่ปาก็อยู่อันดับต้นๆเลยนะคะ เพราะว่าเราก็ ค่อนข้างที่จะตึงอยู่อะดูสิ มูลค่าของพี่ปางอยู่ที่ สองพันแปดร้อยสี่สิบหก ประมาณนี้ แล้วก็อยู่อันดับที่ สามสิบหก ของเซิร์ฟเลยนะ ท้าทายมากกับการเป็นนักธุรกิจเบอร์ใหญ่ของพี่ปางในตอนนี้นะคะ โอ้โห บอกเลยว่า อืมมันต้องใช้แบบหัวสมอง เอาเป็นว่าใครที่สนใจนะคะ ตอนนี้เนี่ยเขาก็ยังมีกิจกรรมมากมายเลยนะคะ ทุกคนอย่าลืมนะมาร่วมอีเวนต์กับพี่ปางเยอะๆนะคะ หากคุณกำลังมองหาความสนุกสนานจากหุ้น และศักยภาพในการทำกำไรจากเกม Play to Earn ตอนนี้คือเวลาที่จะเล่น Now's the time to play วู้ฮู้ เอาเป็นว่าวันนี้นะคะ พี่ปางและบริษัทซุมนี่เนี่ยก็คงต้องขอลาเพียงเท่านี้แหละค่ะ แต่เรายังไม่จบนะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่ปางเนี่ยจะพัฒนาบริษัทของพี่ปางให้ยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีก และเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูว่ามัน Play to Earn ได้ยังไงนะคะสำหรับเกมนี้นะ ใครที่ชอบเนี่ยพี่ปางทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้ใต้ล่างคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องพี่ปางอีกนิดนึงนะ เป็นกำลังใจให้พี่ปางนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมลองโหลดมาเล่นกันดูนะ